C R six seven one two eight.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลขทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงนะ จุดตัดแยกไป ถนนบายพาส อาร์ สาม เอ ชรหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับ ก็ขอว่าแยกหัวดอยนะฮะ ก็จากตรงนี้มาในเมืองไม่ไกลนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้ห่างจากแยกบายพาสตรงนี้นะฮะ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะฮะ เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้จากทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์ไปถนนไทยจีนลาวหรือ บายพาส อาร์ สาม เอ หรือชรหนึ่งหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับ ก็ไปดูที่ดินนะฮะ ขนาด สามร้อย ตารางวาติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ ลูกค้า ก็แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองหรือว่าห่างจากเซ็นทรัลประมาณ สิบจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าไม่ไกลนะครับ แต่ตรงจุดนี้อยู่ตำบลท่าสายนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ไปดูที่ดินนะฮะ แบ่งแยกจากหนึ่งไร่นะฮะ แบ่ง สามร้อย ตารางวานะครับ ก็ขายยกแปลงกันเลยทีเดียว สองล้านสี่แสนบาทนะฮะ ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ บายพาส อาร์ สาม เอ หนึ่งสี่สองหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใกล้ สนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีนะฮะ ประมาณ แปดร้อย เมตรนะฮะ ก็ถือว่าใกล้หรือติดเลยนะครับ มากสำหรับทำธุรกิจนะฮะ หรือว่าทำโกดังทำร้านค้านะฮะ ทำร้านค้าหรือทำวัสดุ ค้าขายได้หมดนะฮะ ทำธุรกิจติดถนนเส้นนี้นะฮะ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับ อยู่ ตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ถือว่าอยู่ในเขตอำเภอเมืองเช่นกันเลยนะฮะ ก็ตรงไปอีกประมาณสัก แปดร้อย เมตรก็เจอสนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับนะฮะ แล้วก็แปลงนี้ก็ถ้านับจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายก็ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะ การเดินทางประมาณ ยี่สิบหก นาทีนะครับ ที่จริงที่ดินของเราอยู่ทางด้านขวามือฮะ เดี๋ยวต้องยูเทิร์นกลับไปตรงหน้าสนามกอล์ฟสันติบุรีนะฮะ ตรงนี้นะครับ เรายูเทิร์นตรงนี้ฮะ ตรงหน้า สนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าตรงไปเส้นนี้ก็จะไปเวียงชัยนะครับ ไปพญาเม็งรายไปเชียงของได้เลยนะฮะ บนถนนหมายเลขชลหนึ่งสี่สองหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงจุดกลับรถถ้ามาจากตัวเมืองนะ ซ้ายมือก็จะเป็นสนามกอล์ฟสันติบุรีนะฮะ ก็แปลงนี้ไม่ไกลนะครับ ประมาณ แปดร้อย เมตรนะฮะ จากตรงนี้นะฮะ ถือว่าติดเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็เหมาะมากครับสำหรับทำร้านค้าร้านอาหารนะฮะ หรือว่าร้านคาราโอเกะร้าน ขายของชำทั่วไปเพราะติดพนักงานที่สนามกอล์ฟนี่เยอะมากนะฮะ เป็นจุดค้าขายที่สำคัญเลยทีเดียวนะฮะ สามร้อย ตารางวาแบ่งจาก หนึ่งไร่นะฮะ ขายอยู่ที่ สองล้านสี่แสนบาทเท่านั้นนะฮะเอกสารโฉนดนะครับ
แปลงนี้เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนด
อยู่ทางด้านฝั่งขาขึ้นไปเชียงจังหวัดเชียงรายนะครับ หน้ากว้างประมาณสัก สามสิบสี่ เมตร ความลึกประมาณ ห้าสิบเจ็ด เมตรนะฮะ แบ่งขายจากหนึ่งไร่นะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ก็เอกสารโฉนดตัวนี้นะจะโอนภายในภายได้อีก สอง ปีข้างหน้านะ ตอนนี้เหลือระยะเวลา สอง ปีลูกค้าต้องทำมัดจำหรือว่าทำจำนองไว้นะ แล้วค่อยโอนกันอีก สอง ปีข้างหน้านะฮะ อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ดินแล้วฮะ นี่ครับที่ดินถมแล้วนะครับ ลูกค้าแบ่งขายจากไม่เป็น สามร้อย ตารางวานะครับ ด้านขวามือเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นทางการเกษตรนะ ทางตัวนี้ได้แบ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์ไปเรียบร้อยนะฮะ ก็ถือว่าติดถนนสองด้านทีเดียว ด้านหน้าติดถนนชรหนึ่งสี่สองหนึ่งนะฮะ ไทยจีนลาวนะครับ เป็นที่ดินถมแล้วติดแนวถึงต้นเสาไฟฟ้าต้นไผ่ตรงโน้นนะฮะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบห้า เมตรนะครับ ถือว่าเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยแถวนี้ไม่ค่อยมีโฉนดนะลูกค้านะ ถ้ามีโฉนดมีน้อยมากนะฮะ ก็ถือว่าเป็นที่ดินแหล่งธุรกิจสำคัญของจังหวัดเชียงรายเลยด้วยกันนะฮะ สำหรับค้าขายทำโกดังทำร้านค้าทำอะไรได้หมดฮะ ที่สำคัญถมแล้วนะครับลูกค้านะฮะ ก็เท่าถนนเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะคือถนน ชรหนึ่งสี่สองหนึ่งหรือไทยจีนลาวหรือใบพัด อาร์ สาม เอ นะครับ จากจุดนี้ไปตรงแยกที่เราเลี้ยวมาเมื่อกี้นะไม่ไกลนะประมาณ เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะห่างจากสามแยกเมื่อกี้ประมาณสัก
ก็จากจุดนี้นะ
หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นฮะนี่ฮะถนนสองด้านเลยทีเดียวนะครับ ก็ทั้งหมดเนื้อที่หนึ่งไร่นะฮะ ก็ จะแบ่งขายอยู่ที่ สามร้อย ตารางวาเท่านั้นนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดแต่โอนไป ได้ภายในอีก สอง ปีข้างหน้านะลูกค้าต้องทำจำนองไว้ก่อนนะ ก็มัดจำบางส่วนแล้วก็แบ่งแยกกันเลยทีเดียวในนามเดิมนะฮะเราก็ทำสัญญาไว้นะครับ ก็ใครกำลังมองหาที่ดินเล็กๆนะทำธุรกิจนะใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะติดถนนเส้นหลักนะก็ดูแปลงนี้ได้นะครับ สามร้อย ตารางวานะ สองล้านสี่แสนบาทเท่านั้นเกือบหนึ่งไร่นะลูกค้านะฮะแบ่งจากโฉนดแปลงใหญ่คือหนึ่งไร่นะครับอยู่เขตตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าถนนนะลูกค้านะเห็นเห็นว่านะฮะที่ดินอยู่ตรงเป็นที่เส้นตรงนะครับลูกค้านะฮะแต่แนวถนนนี้จะเป็นโค้งแต่โฉนดเป็นเส้นตรงนะครับมีหลักบุตรท่ารังวัดจะเห็นได้ชัดเจนมากทีเดียวนะครับ ซ้ายมือท่านผู้ชมก็จะเป็นสนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับนะครับแบ่งขายที่สามร้อยตารางวานะฮะหรือ อ่าแบ่งขายที่จากหนึ่งไร่นะครับ ลูกค้าต้องอาวางมัดจำบางส่วนนะฮะแล้วก็นะฮะ วัดสอบเขตแล้วก็ทำจำนองไว้นะพอครบอายุได้สองปีแล้วก็นัดโอนกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินแปลงหนึ่งสำหรับทำธุรกิจทำร้านค้าทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นเขตอำเภอเมืองก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงในแปลงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ในแปลงกันเลยทีเดียวนะฮะเป็นที่ดินถมแล้วนะครับถมมานานด้วยนะฮะ ก็จะแบ่งขายอยู่ที่สามร้อยตารางวานะครับ รูปแบบมันจะถึงอยู่ตรงนี้โครงสร้างที่เป็นห้องสร้างเก่าที่เห็นนะฮะอยู่ตรงต้นกล้วยนะฮะสามร้อยเมตรเอ้ยสามร้อยตารางวานะฮะ ความลึกประมาณห้าสิบเจ็ดเมตรนะความกว้างสามสิบสี่เมตรนะครับประมาณโดยประมาณนะฮะเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่รังวัดมาสอบเขตอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลัง เป็นที่อยู่ของเจ้าของบ้านนะฮะ ก็เจ้าของจะแบ่งไว้หนึ่งงานนะสำหรับปลูกบ้านนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะแบ่งขายไว้นะฮะ ที่ก็สวยเลยทีเดียวนะฮะไม่ต้องทำอะไรมากนะเอากอไผ่ออกนะฮะแล้วก็ปรับพื้นที่นิดนึงนะที่จะสวยมากเลยทีเดียวนะฮะเอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนนะฮะอีกสองปีข้างหน้านะครับเพราะว่าเป็นสลักหลังห้ามโอนภายในสิบปีนะครับ เนี่ยเนี่ยเรามาอยู่ตรงตรงท้ายเกือบท้ายแปลงนะ เราจะได้สามร้อยตารางวานี้จะได้โครงสร้างตัวนี้ด้วยนะครับกับต้นกล้วยที่เห็นนะลูกค้านะฮะ ตรงนี้คือทางสาธารณะของด้านข้างแปลงนะครับลูกค้านะ ที่แบ่งไว้นะรูปร่างจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับแบ่งขายเนื้อที่สามร้อยตารางวานะครับ นี่คือถนนด้านข้างแปลงตัวนี้จะยาวอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดเมตรนะฮะ ก็จะได้ส่วนของที่เป็นต้นมะม่วงตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยเราจะได้ของส่วนที่เป็นต้นมะม่วงนะแล้วก็โครงสร้างที่เป็น อ่าน่าจะเป็นห้องน้ำนี่น่าจะได้อยู่นะครับลูกค้านะก็ตัดตรงไปเลยนะฮะ แบ่งเป็นสามร้อยตารางวานะครับที่เหลือเจ้าของจะไว้ปลูกบ้านนะหนึ่งร้อยตารางวาซึ่ง ก็บ้านอยู่ดังด้านหลังอยู่แล้วนะฮะ ก็อยู่ในเขตตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับถนนที่ดินแปลงนี้นะฮะ ก็เหมาะมากสำหรับทำธุรกิจนะฮะใครที่ต้องการนะฮะที่ดินทำธุรกิจทำค้าขายทำวัสดุก่อสร้างนะฮะ หรือทำโรงงานท่านก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับส่วนที่เห็นตรงนี้นะก็คือบ้านของเจ้าของนะที่กำลัง จะปลูกบ้านเนี่ยจะรื้อบ้านและปลูกบ้านอยู่นะฮะ นี่ครับพื้นที่ที่เราแบ่งขายสามร้อยตารางวาอยู่ด้านหน้าด้านหน้านะติดถนนหลักนะชลหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นอดีตบ้านเก่านะตอนนี้รื้อออกไปนะครับอันนี้คือกอไผ่นี้อยู่ในเขตของเรานะฮะ ลูกค้าทำรังวัดทำเคลียร์ริ่งเสร็จต้องเอากอไผ่ออกด้วยจะสวยเลยทีเดียวนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ใกล้ตลาดสดนะฮะ แล้วก็ใกล้ สนามกอล์ฟสันติบุรีกอล์ฟนะฮะของ สนามกอล์ฟชื่อดังของจังหวัดเชียงรายนะครับ ตรงนี้เป็นโครงสร้างเก่านะฮะลูกค้านะฮะ ที่เจ้าของได้รื้อไว้นะครับ นี่ฮะคล้ายๆห้องนะห้องเรามีห้องน้ำในตัวนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็ใครมาดูแปลงนี้ก็ทักไลน์กันมาได้นะฮะหรือเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า กับเชียงรายขายที่ดินนะหรือทักไลน์กันมาได้นะฮะ